ข่าวต่อมาค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 10 ที่ผ่านมานะคะ เรามีการเรียนการสอนวิชาการออกกำลังกายค่ะ ก็นักศึกษาทุกคนก็ได้ใช้พื้นที่ด้านล่างตึกของอาคารเนชั่นทาวเวอร์นะคะ เป็นที่ยืดเส้นยืดสาย เพราะว่ามีพื้นที่พอสำหรับการเต้นแอโรบิกค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการเรียนการสอนการออกกำลังกายที่สปอ.ให้เรียนเป็นวิชาบังคับ ให้ต้องเรียนเพื่อการออกกำลังกายให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ โดยมีอาจารย์พัตตะรองรัตน์หรือที่เรียกกันว่าพี่ตรีเป็นผู้สอนค่ะ โดยให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละ10 คน แต่ละกลุ่มนั้นจะต้องไปช่วยกันคิดท่าเต้นการออกกำลังกายและเพลงประกอบการเต้น โดยแต่ละกลุ่มจะต้องออกไปนำเต้นเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆ ให้เต้นตามไปพร้อมๆกัน บริเวณอาคารเนชั่น1เป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นทำการเต้นได้สนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเพลง ทั้งท่าเต้น เพลงเกาหลี เพลงสากล เพลงลูกทุ่ง เพลงหมอรำ ผสมผสานกันไปใช้เวลาในการเต้นกลุ่มละ 15 นาที ทั้งนี้เรายังได้จัดสถานที่ในการเรียนไปอยู่ตรงบริเวณข้างหน้าตึก 1 อาคารเนชั่น เป็นสถานที่ในการเต้น เพราะมีพื้นที่กว้างพอสำหรับการยืดเส้นยืดสาย และมีผู้คนที่เดินผ่านไปมาเข้ามาให้ความสนใจกับการออกกำลังกายเป็นอย่างมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ เอ็กซ์ไซส์ได้จากที่แบบนั่งเรียนปกติอะครับก็ ทำให้เราได้ยืดเส้นยืดสายกันบ้างก็สนุกดีครับ
ก็สนุกดีค่ะ คือเหมือนแบบว่าได้เหมือนให้เพื่อนๆออกมานำพวกเราก็เหมือนมีความสัมพันธ์ แน่นแฟ้นขึ้น แล้วก็สนุกไปกับการออกกำลังกายที่อาจารย์ให้ออกกำลังกาย
ใช่แล้วเพื่อนๆก็ ให้ความร่วมมือกับพวกเราด้วยเนาะเหมือนเวลาออกไปนำเต้นอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะสนุกแล้วก็เต้นตามก็หัวเราะไปเต้นไปอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าได้ทั้งสุขภาพดีได้ทั้งสุขภาพจิตที่ดีด้วยเนาะ ครับ
เห็นทั้งสองคนนี้เต้นเกาหลีโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่แล้วครับก็โชว์ของนิดหน่อยใช่ไหมเก็บไว้อย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่ก็ต้องเอาออกมาโชว์บ้างนิดนึง
นี่คือข่าวทั้งหมดในชีพจรข่าวในมหาวิทยาลัยค่ะ คุณ Tanpisit คะ